ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน อันนะคะ วันนี้นะคะ อันจะมารีวิวหวีค่ะ ใช่ค่ะ ฟังไม่ผิด รีวิวหวีจริงๆค่ะ แต่ก็ไม่ใช่หวีธรรมดานะคะ เพราะว่าหวีที่อันจะมารีวิวให้ทุกคนดูในวันนี้นะคะ มันเป็นหวีแห่งนวัตกรรม เป็นหวีที่จะทำให้ชีวิตเราง่ายแล้วก็สะดวกสบายมากขึ้นค่ะ ซึ่งอันเป็นคนหนึ่งที่ต้องจัดแต่งทรงผมทุกวันนะคะ เพราะว่าอันเป็นคนผมสั้นเนาะ อย่างที่ทุกคนเห็นคือ ถ้าไม่เซตอะมันก็จะแบบแบะออกเป็นเป็ดอย่างนี้นะคะ แล้วก็ชี้ฟูไม่เป็นทรงเลยนะคะ แล้วพออันได้ลองใช้เจ้าหวีตัวนี้นะคะ อันรู้สึกว่ามันทำให้การจัดทรงผมในทุกๆวันของอันอะมันง่ายแล้วก็สะดวกสบายมากขึ้นจริงๆอ่ะ อันก็เลยอยากจะมาบอกต่อรีวิวให้ทุกคนได้รู้จักกันในวันนี้นะคะ และหวีที่อันจะมาพูดถึงในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ Fully Ionic Styling Brush หวีไฟฟ้าไอออนลบไร้สาย หน้าตาของเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นหัวแปรงสองรูปทรงนะคะ ช่วยกระจายไอออนลบเข้าสู่เส้นผมอย่างมีประสิทธิภาพ หวีง่ายผมไม่พันกันค่ะและอย่างที่อันบอกไปในตอนต้นนะคะ ว่าหวีตัวนี้จะทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นมากๆค่ะ เพราะเขาไม่ต้องเสียบปลั๊กขณะใช้ไร้สาย พกพาและใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะ ตัวเครื่องก็จะมีแค่สองปุ่มสำหรับการใช้งานนะคะ ปุ่มแรกก็จะเป็นปุ่มเปิดนะคะ ให้เรากดค้างไว้ค่ะ เขาก็จะมีไฟบอกสถานะของจำนวนแบตเตอรี่นะคะ ก็กดอีกปุ่มหนึ่งเพื่อที่จะเลือกอุณหภูมิค่ะ ตัวเครื่องก็จะมีความร้อนตั้งแต่ หนึ่งร้อยหกสิบ องศา หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา จนถึง สองร้อย องศาเลยนะคะ ด้านตูดนะคะก็จะเป็นช่องเสียบ ยู เอส บี นะคะ เป็น power bank ในตัวนะคะ พอร์ตชาร์จของเขาก็จะเป็น Type C นะคะ ตัวเครื่องนี้นะคะก็จะมีครบทั้ง สาม ฟังก์ชันในเครื่องเดียวเลยนะคะ ก็จะมีทั้งหวีผมปกติ หวีผมแบบเรียบตรง และลอนผมมีวอลลุ่มนั่นเองค่ะในส่วนของโหมดไอออนลบนะคะ ก็จะเป็นโหมดที่ให้ความร้อนแต่ไม่ทำลายเส้นผมนะคะ และยังช่วยล็อกความชุ่มชื้นให้กับเส้นผมของเราอีกด้วยนะ ตัวเครื่องนี้ทำจากวัสดุกันความร้อนไม่ร้อนมือและร้อนไวภายใน สอง นาทีเท่านั้นเองนะคะ เห็นไหมคะว่าเจ้าหวีตัวนี้นะคะ เขามีความน่าสนใจมากๆค่ะทุกคน ทีนี้นะคะ เดี๋ยวอันจะมาเซตผมทั้งหมด สาม ทรงนะคะ ด้วยเจ้าตัว Fully Ionic Styling Brush ตัวนี้ให้ดูกันค่ะเริ่มต้นนะคะ ก่อนการใช้งานในครั้งแรกนะคะ แล้วก็ควรที่จะชาร์จตัวเครื่องนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ควรที่จะปิดเครื่องขณะชาร์จไฟด้วยนะคะ พอแบตเตอรี่เต็มแล้วนะคะ แล้วก็สามารถที่จะกดปุ่มเปิดเครื่องตรงนี้ได้เลยค่ะ กดค้างไว้นะคะ นี่นะคะ ตรงนี้เขาก็จะมีไฟบอกสถานะเป็นแบตเตอรี่ก่อนเลยนะคะ แล้วก็ทำการปรับอุณหภูมินะคะ ด้วยการกดปุ่มนี้นะคะ เขาก็จะมีอุณหภูมิเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ จนถึง สองร้อย องศาเลยนะคะ ตอนนี้อันก็เลือกไปที่ สองร้อย องศานะคะ เป็นความร้อนสูงสุดนะ พอเราเลือกองศาเรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟเขาก็จะกระพริบแบบนี้นะคะ เขากำลังทำความร้อนตามที่เราเลือกไว้นะคะ เขาก็จะใช้เวลาประมาณ สอง นาทีนะคะ อุณหภูมิก็จะได้ตามที่เราเลือกนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะล็อกอุณหภูมิไว้ที่เท่านี้นะคะ ให้เรากด สอง ปุ่มตรงนี้ค้างไว้พร้อมกัน นี่เขาก็จะทำการล็อกอุณหภูมิของเราไว้ที่ สองร้อย องศาตามที่อันเลือกนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะปลดล็อกเปลี่ยนอุณหภูมินะคะ ก็ให้กดสองปุ่มพร้อมกันค้างไว้เหมือนเดิม เราก็สามารถที่จะกดปุ่มนี้เพื่อเลือกอุณหภูมิใหม่ได้เลยนะคะ แต่ทีนี้อันจะเลือกไว้ที่ สองร้อย นะคะ ก็จะล็อกไว้ที่เท่านี้เลย นี่แค่นี้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะใช้เจ้าหวีไฟฟ้านี้ได้เลยนะคะ ก็จะให้ดูสภาพผมตอนนี้ก่อนเลยนะคะ คือผมชี้ฟูไม่เป็นทรงแล้วก็แบบเป็นเป็ดแบะออกมาอย่างนี้นะคะ ก็เดี๋ยวอันจะเริ่มทำจากฝั่งนี้ก่อนนะคะ อันก็จะค่อยๆหวีไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ หวีเรียบตรงธรรมดานะคะ ข้อควรระวังก็คือเราไม่ควรที่จะแช่ค้างไว้เกินสองวินาทีนะคะ ให้เราใช้วิธีสางไปเรื่อยๆแบบนี้นะ ทุกคนคือความร้อนของเขาก็คือร้อนใช้ได้เลยนะ นี่นะคะทุกคนเห็นความแตกต่างเลยนะว่าผมฝั่งนี้หลังจากที่ใช้หวีอันนี้ก็คือมีความเรียบดูสวยดูเป็นทรงขึ้นนะคะ และที่สำคัญก็คือดูเงางามมากกว่านะ ฝั่งนี้ก็จะดูแบบแห้งๆดูแบบไม่มีชีวิตเลยอะ่ะ ก็เดี๋ยวอันจะไปหวีฝั่งนี้นะคะ ให้ดูเสมอกันมากขึ้นนะคะ จะได้ทำทรงต่อต่อไปนะ นี่นะคะก็คือผมที่ได้หลังการที่เราหวีตรงแบบปกติธรรมดาทั่วไปเลยนะคะทุกคน คือเห็นได้ชัดเลยนะเมื่อเทียบกับตอนแรกที่อันแบบยังไม่ได้เซ็ตผม คือตอนนั้นแบบผมฟูมาก แล้วก็แบบดูสุขภาพแย่มาก แต่ว่าตอนนี้ก็คือดูดีดูเป็นทรงดูเงางามขึ้นมาแบบได้จริงเว้ย ก็ต่อไปนะคะเดี๋ยวอันจะมาลองทำทรงแบบว่างุ้มเข้าแบบนี้ให้ผมมันดูมีวอลลุ่มดูแบบน่ารักคิ้วๆขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะเริ่มทำแบบทีละช่อนะคะ แบบไม่ใหญ่มากแล้วก็ม้วนเข้าไปแบบนี้นะคะ ชิบเห็นนะ มันก็คือจะแบบงุ้มเข้ามาได้จริง เห็นปะหรือว่าจะยกโคนก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าใครที่แบบเป็นผมเส้นเล็กแบบอันแล้วแบบโคนผมมันลีบมากๆก็หยิบขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็สอดเข้าไปตั้งไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็หักลงมา ช่วยยกโคนผมเราได้นะคะ ทำให้ผมเราแบบไม่เรียบแป้ติดหนังหัวนะ นี่ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวอันขอม้วนตรงปลายก่อนแล้วกัน ฝั่งนี้มันก็จะมีความแบบงุมเข้ามาทำให้ผมดูหนาดูเยอะขึ้นนะคะ ข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือเราไม่ควรที่จะใช้คู่กับผลิตภัณฑ์ที่มีสารเคมีนะคะ อย่างเช่นพวกสเปรย์เซ็ตผมให้มันแข็งอย่างเงี้ย เพื่อป้องกันผมไม่เสียนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นพวกปกป้องความร้อนอะไรเงี้ยสามารถใช้ได้เลยนะคะ มันก็จะทำให้ผมเรายิ่งดูเงางามขึ้นอีกนะ นี่ทุกคนผมดูมีวอลลุ่มขึ้นจริงนะ อ่ะเดี๋ยวทีนี้ขอฝั่งนี้อีกสักหน่อย ถ้าเกิดว่าใครที่มีหน้าม้าก็คือตัวนี้คือช่วยได้เยอะ เอาไว้จัดแต่งหน้าม้าเวลาที่แบบมันแตกหรือมันแบบเป็ดออกอะไรอย่างงี้ นี่นะคะ ผมก็มีวอลลุ่มขึ้นเลย ดูดิ ทีนี้ต่อไปนะคะ อันก็จะม้วนบางช่อนะคะ ให้มันมีความแบบเป็นลอนคลายๆหน่อยนะ ก็จะพันไปกับหวีอย่างนี้ แล้วก็ค่อยลูดลงมา ชึบ เกาหลีเลย ดูดิ ข้างหน้าให้มันดูมีความเป็นธรรมชาติมากขึ้นอะฝั่งนี้อีกหน่อย อันว่าตัวเนี้ยเหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาในการทำผมนะคะ ก่อนออกไปทำงานอะไรเงี้ยก็เอาตัวเนี้ยพกใส่กระเป๋าไปนะคะ เอาไปหวีในรถหวีในห้องน้ำหรือที่ไหนก็ได้ที่เราสะดวกนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการความเรียบง่ายสะดวกสบายในการทำผมอันมองว่าตัวเนี้ยเป็นตัวที่เหมาะมากๆ แล้วก็ตอบโจทย์ในชีวิตประจำวันมากๆเลยนะคะ นี่นะคะเสร็จแล้วนะคะสำหรับทรงนี้นะคะ มันก็จะมีความเป็นลอนเบาๆนะคะ บริเวณผมช่อหน้านะคะ ได้ความแบบลุคเกาหลีอะไรอย่างนี้นะคะ หลังจากที่เราใช้งานเสร็จแล้วนะคะ วิธีการปิดเราก็แค่กดปุ่มนี้นะคะ ค้างไว้จึ๊บ หลังจากที่ปิดการใช้งานเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็รอให้เครื่องเขาเย็นลงสักนิดหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ปิดฝาตัวนี้เข้าไป แล้วก็ใส่ถุงผ้าที่เขามีมาให้ในกล่องนะคะ แล้วก็พกพาไปไหนก็ได้เลยนะคะ เป็นไซส์ที่แบบกระทัดรัดแล้วก็ใช้งานได้จริง ๆนะคะสำหรับตัวนี้นะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการจัดแต่งทรงผมด้วยหวีไฟฟ้าไร้สาย Fully Ionic Styling Brush ตัวนี้นะคะ อันอยากจะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกับตัวนี้เพราะรู้สึกว่าเออมันทำให้การเซ็ตผมของเรามันง่ายขึ้นจริง แล้วก็ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันเลยนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่กำลังสนใจเจ้าหวีตัวนี้อยู่นะคะ ก็สามารถไปหาซื้อกันได้นะคะ และเดี๋ยวอันจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ ก็กดดูกันได้นะ บอกเลยว่าถ้ามีหวีตัวนี้มันจะทำให้ชีวิตในการจัดแต่งทรงผมของเรามันง่ายขึ้นมากๆทุกคน ก็หวังว่าวิดีโอนี้นะคะ จะมีประโยชน์กับทุกคนนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้อันด้วยนะคะ จะได้มาเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะสำหรับวันนี้อันไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย